จะต้องใช้การสวนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอในวัยทารกแรกเกิดนะแบบนี้เนาะและน้องค่ะมีปัญหาก็คือว่าโอ้ยน้องอะค่ะคือแบบท้องผูกอึดอัดมากเลยนะคะแล้วคุณหมออยากจะกระตุ้นการขับถ่ายนะคะเนาะจะมีการจ่ายนะคะเป็นกลีเซอรีนนะอันนี้จะเป็นสำหรับน้องเด็กในวัยทารกแรกเกิดนะคะเราก็จะใช้เป็นกลีเซอรีนกลีเซอรีนก็คือจะเป็นแท่งเทียนนะคะลักษณะก็คือว่าจะเป็นแท่งเทียนแบบนี้นะคะเราจะเป็นเม็ดๆแบบนี้ ซึ่งแผนการรักษาก็แล้วแต่คุณหมอบางคนก็จะให้ครึ่งเม็ดนะคะหรือว่า 1 เม็ดแบบนี้นะคะมันก็จะมีลักษณะก็คือจะเป็นหัวแหลมๆตรงนี้นะคะแล้วก็ไอ้ตรงทู่ๆจะอยู่ทางด้านนี้นะคะจะเป็นแบบนี้นะคะกลีเซอรีนอันนี้จะใช้กรณีน้องเด็กนะคะที่เป็นน้องเด็กวัยทารกแรกเกิดทีนี้เวลาที่เราค่ะจำเป็นที่จะต้องสวนก้นน้องนะคะภายใต้แผนการรักษาของคุณหมอนะคะโดยใช้แท่งกลีเซอรีนนี้นะคะอันดับแรกเลยคืออันนี้ค่ะจะต้องเก็บในตู้เย็นว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เก็บแช่ในตู้เย็นนะคะมันจะเหลวแล้วก็เวลาที่แบบใช้งานนะคะมันก็จะไม่ work เพราะฉะนั้นนี้แม่โบเอาออกมาจากตู้เย็นเราต้องเก็บแช่ในตู้เย็นเนาะเวลาที่เราหาจะสวนก้นให้กับน้องก็คือสวนตามแผนการรักษาของคุณหมอแล้วแต่เขาจะเอาเป็น1เม็ดครึ่งเม็ดแล้วแต่เวลาที่เราสวนนะคะเราจะต้องใช้ในส่วนของตัวที่มันเป็นหัวแหลมๆนะคะสอดเข้าไปเราจะต้องมีการที่แบบจับขาลูกค่ะยกขึ้นในลักษณะแบบนี้จากนั้นนะคะเราก็คือสวนนะคะในส่วนของแท่งกลีเซอรีนนะคะเข้าไปสวนเข้าไปปุ๊บนะคะแล้วก็แหย่เข้าไปให้ลึกที่สุดนะคะที่เราจะสามารถที่จะแหย่เข้าไปได้สมมุติว่าเม็ดยาเข้าไปในก้นน้องแล้วนะคะเราต้องทำการขมิบก้นน้องไว้ก่อนแก้มก้นปุ๊บเพื่อให้ยานะคะมันมีการที่แบบละลายในก้นแล้วก็ถูกดูดซึมไปหลังจากนั้นหลังจากที่สวนไปปุ๊บนะคะเราก็แบบใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปให้กับลูกนะคะเพื่อที่รอให้ลูกค่ะอื้อออกมาถ้าเราค่ะใช้วิธีการสวนก้นโดยใช้ตัวเม็ดกลีเซอรีนนี้นะคะ ก็จะเจอว่าน้องค่ะก็จะอื้อออกมานะคะอยู่ที่ประมาณสัก1ชั่วโมงอันนี้คือวิธีการสวนก้นนะคะโดยที่เราเรียกว่าใช้เป็นตัวแท่งกลีเซอรีนนะคะในการเหน็บก้นให้กับลูกนั่นเองแต่ถ้าลูกของคุณแม่นะคะประมาณสัก2ปีขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเจอว่าแบบโอ้ยน้องท้องผูกมากเลยนะคะว่าเราค่ะจะต้องใช้วิธีการสวนนะคะมันก็จะมีลูกสวนนะคะสำหรับเด็กนะคะมันจะมีทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เวลาที่เราเลือกใช้นะคะคือจะต้องเลือกนะคะเป็นของเด็กถ้าเป็นของเด็กนะคะคือจะเป็นลูกในลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นขนาดคือ10 cc เขาจะเขียนไว้นะคะว่า10 cc นะคะแล้วก็จะมีรูปเด็กแบบนี้เพราะฉะนั้นถ้าเลือกใช้คือต้องเลือกใช้แบบนี้นะคะแต่คุณหมอก็จะมีการให้คำแนะนำอยู่แล้วแหละที่เราจะใช้งานนะคุณแม่ค่ะลูกสวนนะคะมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีลักษณะแบบนี้นะคะจะเป็นลูกแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวตรงนี้วิธีการที่เรานะคะจะใช้งานนะคะแล้วก็วิธีการที่เราจะสวนก้นให้กับลูกนั้นเราจะต้องมีการที่ให้น้องอะค่ะหนึ่งคือล้างมือนะคะเนาะตัวของเราเองก็คือต้องล้างมือให้สะอาดนะคะให้น้องนอนตะแคงถ้าเป็นในส่วนของก้นใช่ป่ะลูกสวนก้นจะให้เด็กอะค่ะนอนตะแคง จากนั้นนะคะเราก็จะมีการก็คือว่าอ่ะหมุนบิดนะคะตรงนี้นิดนึงปุ๊บนะคะหมุนบิดตัวลูกสวนตัวนี้นิดหนึ่งนะคะจะไม่ใช้วิธีการตัดเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่แบบเราตัดปุ๊บนะคะมันจะทำให้ตรงนี้ค่ะมันแหลมแล้วเวลาที่แบบใส่เข้าไปนะคะก็อาจจะไปเสียดสีแล้วก็เกิดแผลแล้วก็เจ็บได้ทีนี้เวลาที่เราจะใช้งานนะคะเราต้องมีการที่บีบน้ำนะคะให้มันแบบหล่อลื่นขึ้นมานิดนึงข้างบนมันจะได้แบบดูลื่นๆแบบนี้เนาะ พอเราบีบขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นแม่โบค่ะบีบขึ้นมาแล้วนะแล้วก็เราค่ะให้น้องนอนตะแคงเวลาที่เราอะค่ะจะสอดนะคะตัวยาเนี่ยค่ะเข้าไปในก้นของน้องนะคะจะต้องมีการหมุน หมุนนะคะเนาะเข้าไปยกตัวอย่างเช่นแม่โบค่ะสวนเข้าไปแล้วก็คือเข้าไปในร่างกายของน้องแล้วเนาะสวนเข้าไปก็คือให้มันลึกที่สุดเนาะเวลาที่สวนเข้าไปคือจะต้องมีการหมุนเข้าไปด้วยหมุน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 จากนั้นพอหมุนเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องมีการที่บีบนะคะยกตัวอย่างเช่นมันอยู่ในรูก้นน้องเรียบร้อยแล้วเราก็จะบีบน้ำนะคะให้เข้าไปทั้งหมด พอบีบน้ำเข้าไปทั้งหมดเสร็จปุ๊บนะคะเราก็ค่อยๆหมุนนะคะเนาะแล้วก็เอานะคะตัวยานั้นนะคะออกมา แล้วก็ให้น้องนะคะ นอนอยู่ในท่านั้นนะคะ เป็นระยะเวลาอย่างน้อยก็ 15-30 นาทีนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีการที่แบบกระตุ้นให้น้องอยากอึก็ไปอึออกแบบนี้เป็นต้น แต่อย่างที่แม่โบบอกนะไม่ไปสวนกันเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่เราค่ะไปสวนกันเองนะคะ เนื่องจากว่ามันน่ากลัว และมันจะทำให้ลูกเจ็บ และเวลาที่เราอะค่ะไปสวนนะคะ บ่อยๆซ้ำๆถ้าเมื่อไหร่ที่มันไม่ได้มีการไปกระตุ้นนะคะ มันจะไม่ยอมอึเองนะคะที่จะต้องใช้การสวนขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอนะคะ